เอาละค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GRANNY คุณยาย GRANNY กับช่อง Venni159 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วที่กลับมาเล่นคุณยายนะคะ ก็อยากจะท้าทายตัวเองอีกนั่นแหละค่ะว่า มันจะหนีออกมายังไง จะหนีได้ไหม เพราะว่า part ก่อนที่เราเล่นไปนะคะ คือยังไม่พ้นประตูห้องนี้เราก็ตายแล้วอะหรือยังไม่ได้เปิดประตูด้วยซ้ำคุณยายเปิดเข้ามาตาย แต่รอบนี้ขออยู่ยาวๆสัก วันหนึ่งเอาขออยู่ยาวๆ แล้วเราตื่นมาเจอสมุดหนังสือ อะไรเนี่ย ของวางที่ใหม่ด้วย เอาแล้วออกมาเจอคุณยาย อย่าเจอนะคุณยายดูเหมือนจะไม่เจอ ดนตรีนี้เริ่มรู้นะคะว่าถ้ามีดนตรีเนี้ยคือคุณยายเขาเจอเราแล้ว เราต้องวิ่งวิ่ง คือไม่รู้จะหนีซ่อนที่ไหนก็มาซ่อนตรงนี้ ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอหรอก คุณยาย บ๊ายบาย เดี๋ยวให้แกเดินออกไปสักพักก่อน โอเค วางแถบแล้ว เนี่ย เราไม่รู้ว่าจะไปหาค้อนได้ที่ไหนเลย มันต้องใช้ hammer ในการเปิดประตูนั้นน่ะ แล้วเพื่อเราจะได้ข้ามฝั่งไปทางนู้น เดี๋ยวขอ โอ้เจอ อะไรเนี่ยยังไม่ไปไหนอีกเหรอ <laughs> แล้วเราซ่อนตรงนี้คุณยายจะไม่รู้ใช่ไหม คุณยายจะไม่รู้ใช่ไหม อย่ารู้เลย เฮ้ย ไม่ขึ้นมา ผิดคาดอะ ไม่ทำไมไม่ขึ้นมา โอเค วางแถบอีกแล้ว เราค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องดีกว่า เจออะไรอีกไหมเนี่ย อย่ามาจ้าเอกนะ แถบวางตรงนี้นะ อุ้ย ยืนอยู่ในห้องนั้นเหรอ เราไม่เจอเราเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ คุณยายสายตาสั้นเหรอ อุ้ย อยากหาค้อนน่ะไปเปิดประตูนั่นน่ะ อันนี้ประตูนี่ล็อก ไปไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้ แต่วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน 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 ไม่รู้จะหนีไปไหน ไปห้องเดิมเรา ไปห้องเดิมเราเลย ไปห้องเดิม <laughs> วิ่งสิโอ้ย วิ่งช้ามากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบ โอเค ไม่มานะ คุณยายนะ เราต้องเอาหนังสือเล่มนี้ไปทำอะไรอะ มันไปใช้ทำอะไรได้ไหมเนี่ย วางแท็บอีกแล้ว คุณยายอย่าโหดให้มากนักเลยนะ ไปหรือยัง ไม่มีนะ ห้องนี้แท็บยังอยู่แต่คุณยายไม่อยู่นะ โอเคนะคุณยาย ในห้องนี้ไม่มีอะไรนะ โอ้โอ้โอ้ยเตะกล่อง โอ้ยคุณยายบ้า โอ้ยอันนี้อะไรอะไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย ไปไหน อุ้ยมันนี่ชั้นใต้ดินเหรอ ชั้นใต้ดิน ประตูเปิด อุ้ยเอาตัน ออกมาก่อน ไปไหนได้ ไปไหนได้ อุ้ยยังไม่หมด ใต้ดินยังไม่หมด อุ้ยนี่มีช่องเล็กเข้ามา เข้ามา เข้ามา เฮ้ย เอ้ยห้อง อ๋อ นี่ขึ้นมา อ้าว อ๋อ เราเข้ามาทางนี้เลยก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวขอแอบก่อน คือแบบตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเอาปิดประตู เดี๋ยวขอพักหายใจ แป๊บนึง อุ้ย แล้วก็ลงมา รู้เหรอ ไม่รู้นะ ไม่ คุณยายอย่ารู้ดีเลย โอเค ขึ้นไป คุณยาย ขึ้นไป ขึ้นไป ขอสำรวจข้างล่างก่อนได้ไหม มีอะไรบ้างเนี่ย ไปแล้วนะ ไม่ลงมานะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ เอาแล้วก็มาอีก อะไรเนี่ย ไม่ได้ทำเสียงดังเลย วิ่ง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  โอ๊ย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 กลับกลับกลับโอ๊ยชนชนติดติดติดประตู วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยคนหลัง คนหลังลูกคนหลังชัน เราไปห้องเดิมเราดีกว่า เราไปห้องเดิมเราดีกว่า ไม่รู้จะซ่อนไหนไปที่เดิม ไปที่เดิม ไม่รู้จะไปไหน ไปที่เดิมครับ เอาเข้ากล่อง แล้วก็คุณยายไม่ตามนะ โอเค อันนี้มันล็อกอะ รอบที่แล้วมาเปิดมันล็อก ต้องหาอะไรมาเปิด หากุญแจ อันนั้นก็ต้องใช้ค้อน อยากรู้ค้อนอยู่ไหน หรือว่าหน้าตาค้อนของเกมนี้เป็นยัง อุ๊บ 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 คุณยายไม่ได้ยินเราใช่ไหมคุณยายหูคุณโอ๊ย อะไรจะไม่ให้ไปไหนเลยใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยแล้วคุณยายจะรู้ไหมเพราะว่าในห้องนี้มันไม่มีที่ไหนให้ซ่อนแล้วนะนอกจากกล่องอันเนี้ย เฮ้ย ไม่มาเป็นไปได้ เป็นไปได้เหรอเนี่ย อันนี้พื้นนั่นบกอุ๊อ๋อไม่หล่นด้วยนะ ว้ายแล้วเราจะไปไหนได้ล่ะอย่างเงี้ยอ้าว <laughs> ฉันไม่ยอมให้คุณยายตีฉันหรอกนะต้องโดดฆ่าตัวตาย <laughs> อะไรเนี่ย วันที่2จนได้เราฆ่าตัวเองนะเนี่ย โห ตกลงมาชั้น2น็อกเลย เราจะไม่ให้คุณยายโอ๊ยแล้วก็ มาอย่างนี้เราก็ต้องวิ่งลงข้างล่างสิใช่ไหม โอ้โอ้ไม่มีกับดักใช่ไหมไม่มีไม่มีไม่มีไปไหนล่ะล่ะเนี่ยเอ้ยโอ๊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 ยอย่าอย่าอย่า โอ้โห คุณยายโอ้เสียงกระดิ่ง เข้าห้องนี้ก่อน ในห้องนี้มีอะไรบ้าง ล็อก แอบ ไม่มานะคุณยายขอ ทำใจร่มๆก่อนนะ ยายอย่าหัวเราะเลย โอ๊ย มาด้วย ไปไหนอะ ไปวางแถบ แล้วแกจะเดินกลับมาไหม จะเดินกลับมาหรือเปล่า ไม่นะ เราจะรีบวิ่งจู๊ดลงไปข้างล่างเลยดีไหมหรือห้องนี้เรายังไม่สำรวจเลยอ่ะ ไม่กล้า เอาวะ1 2 3ออกมาเลยแล้วกันคุณยายไม่เดินมานะขอดูก่อน ไม่มีอะไรนะ ออกไปจะเอแกหรือเปล่า หรือจริงด้วย ไปไหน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 ทางนี้ตันทางนี้ตัน เดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่งอ้อมไปก่อน ทางนี้ไม่มีอะไรคุณยายมันมาแล้วคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้ว คุณยายมาแล้วเออห้องนี้ล็อกนี่หว่าเดี๋ยวนี่จุกวิ่งอ้อมโต๊ะวิ่งอ้อมโต๊ะคุณยายคุณยาย <chuckles> ถ้ามีโต๊ะอย่างนี้กั้นอยู่ก็โอเค ไปห้องเดิมแล้ว ต้องวิ่งไปห้องเดิมเราเฮ้ยไม่ใช่ห้องนี้เรายังไม่เคยเข้ามาก่อนนี่ไปที่เดิมไปที่เดิม ไปที่เดิมคือชั้นใต้ดิน ไป เอาอันนี้ก็ตันเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยไปแล้ว อุ้ยโอ้ย โอ้ยแจกกันล่วง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะ มีอะไรต้องให้จำเยอะเลยอ่ะต้องหาอะไรมา ทำอะไรอะไรเงี้ย ไม่เจอหรอกคุณยายอย่ารู้ดีไปเลยนะ อันนี้ รูปภาพนะเศษของรูปภาพ อันนี้ต้องใช้กุญแจนะ ในตู้ต้องมีของดีแน่นอน อันนี้อะไร อันนี้ลงไปข้างล่างได้อีกอันนี้ก็ทะลุมานี่ได้ เอามา เราก็วิ่งลงข้างล่างสิคะวิ่งลงข้างล่างสิคะเฮ้ยอันนี้แอบได้แต่เราคงแอบไม่ทันมาแล้วนะจี เราอ้อมรถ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 ขึ้นบันไดขึ้นไม่ได้ อ้อมอีกรอบอ้อมอีกรอบ คุณยายโอ้โอ้โอ้มีกลับมาติด รถอ้าว โอ้โห ติดกระโปรงรถเฉยเลยอะไรเนี่ย โอ้โหอุตส่าห์วิ่งจุกได้ทั้ง2รอบ3รอบ วันที่3จนได้นะ โอ้โหแล้วเดินขากระเพก เอาเปิดประตูมาก็เจอคุณยายอีกแล้ววิ่งสิ ลงมาข้างล่างนะ จะไปไหนได้ไปไหนได้ไปไหนไปไหน วิ่งวิ่งวิ่งอ้อมแล้วเราก็จะขึ้นข้างบนอุ้ยมีเปิดประตูได้ด้วยแต่ตัววิ่งหนีคุณยายไปก่อนอุ้ยไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอ แอบอู้มาเฉยเอาไปจะไม่ได้เหรอตัว มันตื่นเต้นอ่ะ มันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ วันที่4ตายแล้ว ตื่นมาพร้อมเลือดอาบหน้าอีกแล้ว เราจะทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ยให้จะทำอะไรได้บ้างเถอะนะ ให้เจอเบาะแสอะไรสักอย่างเถอะ แต่เราเจอรถ แล้ว part ที่แล้วเรามีแบตเตอรี่ แต่ตอนนี้ไม่รู้แบตเตอรี่ อันนั้นอยู่ไหนนะไม่รู้นะ แต่เนี่ยมันเปิดได้เปิดเผื่อมีของนะ ไม่มีนะอันนี้ล่ะ ไม่มีนะไม่มีนะ นี่ก็ไม่นะ ไม่มีนะ ตู้นี้ล่ะ ไม่มีอะไรเลยคุณยายโอ้ยแล้วก็มาไปได้ไหมเนี่ยประตูเปิดเต็มเลย วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้จุกอ้อมจุกอ้อมอู้อ้อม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 ก่อนอ้อมมาก่อนอ้อมมาก่อนอ้อมมาก่อน อ้อมไปก่อนแล้วค่อยขึ้นบันไดไปโอเค ได้ไหมเนี่ย ตามนะคุณยายนะขึ้นบันไดไปแล้วนะ เลี้ยวมา แอบใต้เตียงได้ไหมเนี่ยเราน่าจะวิ่งมาไกลแล้วนะแอบได้แอบได้แอบได้คิดว่าได้อึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเถอะคุณยาย ออกไปได้หรือยัง ฟังเสียง ไปได้แล้วนะโอเค วางแถบด้วยนะ ไม่ไปเหยียบหรอก อย่าหาของ ในห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ยอุ๊เสียง ไม้เสียงบ้านไม้ อุ้ยมาอีกมาอีกมาอีกแถบนะไม่เหยียบอ้อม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  แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนเราขึ้นไปข้างบนเรา ตู้กล่องเรากล่องเรา กล่องเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าง่ายที่สุดเข้าง่ายกว่าตู้นะ อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยรู้เหรอรู้เหรอ
I see you.
อุ๊ย เอ้า เดินชนทำไม เดินชนหุ่นทำไมคุณยาย นึกว่ารู้เดินริ้วๆๆๆมา โห เอาแล้ววางแถบอย่างนั้นได้เหรอ แล้วถ้าเราเดินผ่านเราจะเหยียบไหมอะ อุ๊ย ได้เหรอเนี่ย เอาแล้วมาด้วย แล้วเราจะไปไหนได้อะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ อ้อมได้ไหม อ้อมไม่ได้ อ้ายทุบตีเลย เอ้ย วันที่5 <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้วอะ โอเค โอเค คุณยายมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย วันสุดท้ายแล้วนะ เราต้องทำอะไรได้บ้างดีวะ ขอลา คุณยายอย่าทำร้ายเด็กเจ็บสิ ไม่น่ารักเลย ไม่ตามลงมานะ งั้นก็ขอสำรวจตู้นี้ก่อนละกัน มีอะไร เฮ้ย มี กุญแจ มีกุญแจนะ แล้วบันทึกหน้าจอ <laughs> โอ้โห บันทึกอะไรตอนนี้จ้า ขอบคุณมากที่ทำหน้าที่เป็นอย่างดีนะ แล้ว กุญแจนี่ เฮ้ย ใช่ ตู้เซฟข้างล่าง นี่ไง ตู้เซฟข้างล่าง ติด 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 ไม่มีนะ คุณยายอย่าลงมานะ ตู้ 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 กุญแจ เฮ้ย อะไรอะ เปิดไม่ได้อะ เปิดไม่ได้อะ ทำไงอะ อุ๊ย คุณยายมา ไปสิ ไป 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 อ้อม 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 ลง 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 ลงไปข้างล่างนี้ ลงไปข้างล่างนี้ อย่านะ <coughs> อย่า ไม่ตามมาใช่ไหม คุณยายคงไม่มุดตามหรอก ปวดหลังใช่ไหมล่ะ คุณยาย คุณยายปวดหลัง ไม่มาหรอก โอเค เราก็กลับเข้ามา คุณยายต้องเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะ ยายเปิดประตูนี้ให้เราแล้ว ยายอย่ามานะ แต่ไอ้ตู้เซฟนี้มันกุญแจนี้เปิดไม่ได้อะ ทำยังไงอะแล้วอันเนี้ยเฮ้ย อ้าว มันขึ้นรูปมืออะ นี่ โห อันนี้รูปภาพเฮ้ย นี่ต่อจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์รูปคุณยาย เฮ้ยใช่ว่ะ นี่อุ้ยเหลืออีกตั้งหลายรูป แล้ว ที่วิ่งมายังไม่เจอรูปอะไรเลยนะเจอแค่อันเนี้ย เจอแค่อยู่ตรงเนี้ย หรือเรามองไม่เห็นเองวะ อันนี้ รถ เราต้องซ่อมรถได้ดิ เดี๋ยวอันนี้เปิดประตูไว้เผื่อคุณยายมาจะได้วิ่งมาหลบ แต่ตู้นี้เป็นอะไรที่หลบยากนะแต่เมื่อกี้มันขึ้นรูปมือนะตรงไหนอะเนี่ย ไม่เห็นมีเลย คือรูปมืออะไรอะ ไม่ได้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเหรอมาเหรอ ไม่มาหรอกมั้ง อันนี้มีช็อตกันด้วยว่ะ อันนี้ เราต้องมีช็อตกันก่อนนะเฮ้ยเราสู้คุณยายได้ด้วยเหรอ เฮ้ยแต่เราต้องไปหา ช็อตกันมาจากไหนอะ อ๋อประตูที่เปิดทำไม <laughs> เปิดเพื่ออะไร เปิดเพื่ออะไรก่อน ทำไมล่ะ แล้วอันนี้ อุ้ยห้องอบซาวน่าว่ะ ออกก่อนดีกว่ามันตันนะคุณยายมาแล้ว จนได้ เป็นอีกวันที่เราหนีไม่รอดนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เรา เฮ้ยไม่เหมือนเดิมด้วย ฉากจบไม่เหมือนเดิมแล้วนี่อะไรอ๋อ โหดไปไหม กิโยตินเหรอ เฮ้ยว่ะฉากจบมีไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะไปเจออะไรอย่างนี้เหรอ เฮ้ย มันทำให้เราลุ้นว่าอยากรู้ว่าฉากจบแต่ละตอนที่เราเล่นมันเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะยังไงก็สำหรับ คุณยาย GRANNY ใน part นี้ก็ไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะหากชอบถูกใจช่องวินนี่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ขอบคุณมากค่ะที่รับชมกัน